ไปกันต่อค่ะกับอีกหนึ่งหนุ่มสุดฮอตแบบเสมอต้นเสมอปลายนะฮะนั่นก็คือคุณเดี่ยวสุริยนต์ค่ะซึ่งถึงต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะว่าคนนี้เนี่ยเขาฮอตจริงๆฮอตตั้งนานแล้วด้วยนะหลายปีเลยก็มีกระแสมีละครต่อเนื่องตลอดซึ่งปีนี้ สองพันยี่สิบห้า ค่ะเราจะได้ชมผลงานของน้องเดี่ยวสุริยนต์ถึง ห้า เรื่อง ห้ารสชาติด้วยกันค่ะไปฟังเรื่องของผลงานของน้องเดี่ยวและความน่ารักของน้องเดี่ยวสุริยนต์กันดีกว่าค่ะ
ปีใหม่ปีนี้ happy ครับเพราะว่าปีที่ผ่านมาทุกอย่างก็
อืม
ดีขึ้น
อืม
ตั้งแต่เพราะว่าตั้งแต่หลังโควิดอะไรมาก็อยู่มีการปรับตัวอะไรเปลี่ยนผ่านอะไรหลายอย่างนะฮะก็เริ่มเข้าที่
อืม
นะครับหลายๆอย่างดีขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงาน
อืม อ่า
เรื่องของสุขภาพด้วยใช่พอมันมันดีขึ้นมันก็เป็นพื้นฐานมาทำให้เปิดต้นปีนี้นะครับ happy มากดีมากครับปีนี้ถ้าละครนะครับละครก่อนละครเนี่ยถ้าได้
โอ้ ค่ะ อืม อืม อืมเอาละครก่อน
on air ทั้งหมด
อืม
ที่ถ่ายมาจะมีห้าเรื่อง
ทันใช่ไหมคะปีนี้
ถ้า
<laughs> ไม่น่าจะทันเลยอ่ะเออ
ถ้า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 ต่อเนื่องกันนะ
เออ
พี่ว่าน่าจะได้ห้าเรื่องได้เห็นกันครับ
อู
ก็ประเดิม้ด้วยเรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ก่อนเลยยี่สิบสองมกราคมแต่ว่าเรื่องอื่นยังยังไม่ทราบเดี๋ยวต้องต้องรอดูคิว
คุณพี่เจ้าขา อืมอืม อืม บทยังไงคะพี่
อ่าเดี๋ยวห้าเรื่องเนี่ยถ้าได้ on หมดเนี่ย
อืม
มีดีหนึ่งเรื่องมามีดีหนึ่งเรื่องใช่นอกนั้น
มีดีหนึ่งเรื่องเออหมายถึงบทบาท
บทบาท
บทบาทเออ
นอกนั้นนอกนั้นร้ายหมดแต่ว่าก็จะมีความแตกต่างกันนะเพราะว่าครั้งนี้ร้ายจะมีแบบ
อืม ค่ะ
comedy ด้วยนะ
อืม
ร้าย comedy ซึ่งไม่ได้เล่นนานแล้วชอบมากแล้วก็แบบดราม่าแฟนตาซีปล่อยพลังอะไรกันโอ้โหมีเยอะเลยครับสนุกสนุก
เออ ค่ะ อืม อืมอืมเวลาเวลาเล่นไลฟ์มันมีช่องของมันใช่ไหมคะมันมีหลายทาง
อืมใช่ มันมีหลายทางก็ก็อยู่ที่ว่า
อืม
character เป็นหลักก่อน
ค่ะ
แล้วก็ดูดูเราก็เราก็เลือกวิธีการ
อืม
ก็พยายามพยายามแบบคือผมจะดู ละครตัวเองตลอดครับ
อืมอืมอืมค่ะ
ถ้าวันไหนไม่กลับบ้านดูไม่ทันก็จะไปย้อนดูเพื่อจะดูว่า
ค่ะ
สไตล์เราเล่นเป็นยังไงเหมือนทำการบ้านนะครับ
อ่า อ่า
มีจุดด้อยตรงไหนไหมจุดไหนต้องต้องต้องแก้หรือต้องพัฒนาเพิ่มแล้วก็
อืม ค่ะ
จะได้รู้ด้วยว่าเฮ้ยไลฟ์ประมาณเนี้ย
อืม
เราเล่นไปแล้ว
อืม
ก็จะพยายามทำทำแบบนี้ให้ดีๆที่สุดครับ
ค่ะ ซึ่งอย่างตอนเนี้ยแฟนๆเวลาเขาเห็นหน้าพี่เดี่ยวเขาจะแบบแบบแอบระแวง
ใช่จริงจริง
คนนี้ยังไงนะเวลามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตั้งแต่ตั้งแต่เรื่องหวานรักต้องห้าม <laughs>
อ่าใช่ใช่ก็แบบระแวงกันว่าเอ๊ะยังไงซิใช่
ตอนท้ายจะจะเป็นอะไรจะร้ายไหมใช่ไหมครับใช่ครับ
เออเออเออเป็นยังไงคะได้เห็น react เวลาแฟนๆเขาได้เห็นหน้าเราบนจออะไรเงี้ยพี่เดี่ยวค่ะ
ชอบเพราะว่า
อืม
มันทำให้เรารู้ว่า
อืม
มีคนติดตามเราเราอยู่
อืม
มันเป็นกำลังใจครับขอบคุณทุกคนมากๆครับแล้วก็ดูละเอียดด้วย
ค่ะ อืม อืม
ถึงแบบจำ dialogue ได้
ใช่
จำเขาเรียกว่าจำ dialogue แล้วก็เนื้อเรื่องอ่ะมาเล่าให้เราฟังว่า
เออ อืม
ชอบพี่ช็อตนี้
อืม
ชอบพี่ช็อตนั้น
อืม
ประโยคนี้โอ้โห dialogue จำได้ด้วยคือแบบ
เออ
น่ารักมากมีความสุขมากครับดีดีดีใจที่ทุกคนชอบดีใจที่ทุกคนชอบครับ
อืมมันเยอะอยู่นะพี่เดี่ยวอืม อืมไหนบ้างพี่
จริงๆนะสิ่งที่สำคัญสุดสำหรับคนที่ทำงาน
ค่ะ อืม
วงการบันเทิงครับโดยโดยเฉพาะผลงานเราที่ต้องมีที่ต้องพิสูจน์โดยการให้
บันเทิงเนาะ ค่ะ อืม
คนอื่นๆ
อืม
ที่เป็นวงกว้าง
ค่ะ
นะถ้าในฐานะของของนักแสดงคือคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
นะครับไม่ว่าใครเลยนะทุกเพศทุกวัยทุกทุกรุ่นเลยนะที่ได้ชมอ่ะ
อืมอืมอืม ค่ะ อืม
กับความรู้สึกของเขาเป็นยังไงแล้วยิ่งมี
อืม
feedback กลับมาถึงเราอ่ะ
อืม
ทั้งดีหรือ
อืม
ไม่ดีไม่ดีเนี่ยหมายว่าอาจจะเป็นมุมที่แบบว่าแนะนำ
อืมอืมอืม
เอ่อหรือว่าติชม
ค่ะ
อย่างเงี้ยดีทั้งนั้นสำหรับผม
ค่ะ
เพราะหนึ่งคือเขาให้ความสนใจอะ
อืมอืม
ดูแล้วดูแล้วก็เราก็ดีใจแล้ว
อืม
มีตำหนิติชมเข้ามาเราก็ดีใจแล้วเพราะว่าเฮ้ยเขาให้ความสนใจนะถึง
อืม อืม
ถึงสละเวลามาพิมพ์มาหาเรา
ค่ะ
นะครับหรือว่าอาจจะอยู่ในคอมเมนต์เราผมผมอ่านตลอดเลยฮะ
อา อืมอืม
ใช่ไหมฮะมันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเออเราเราต้องตั้งใจนะต้องตั้งใจเพื่อคุณผู้ชม
อืม อืม
ให้ให้เต็มที่
อืม
โอ้แล้วก็เราก็จะเก็บ feedback ทั้งดีและไม่ดีครับมาพัฒนาเพิ่ม
อืมอืม
ที่ดีก็เป็นกำลังใจที่ไม่ดีก็เป็นกำลังใจนะทำให้เราพัฒนาตัวเอง
อา
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมขาก็ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าคนคุณภาพเล่นละครเก่งแสดงเก่งแล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์หรือความน่ารักแบบนี้เนี่ยแหละค่ะมักจะมีงานเยอะนะคะห้าเรื่องก็รอติดตามได้เลยนะคะว่าจะมีผลงานเรื่องอะไรและแต่ละเรื่องเนี่ยเข้มข้นได้รับกระแสการตอบรับดีขนาดไหนอยู่ที่คุณผู้ชมนั่นเองค่ะ